สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับ Channel เวิ้งว้างเดอะซีรี่นะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นคอนเทนต์รีวิวรถนะฮะ ซึ่งเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในเกมเลย คันล่าสุดก็คือคันนี้เนาะ เป็น Albany Cavalcade XL นะ ซึ่งผมไปซื้อมาจากไอตัว Luxury ที่มันเป็นอู่ที่มันตั้งอยู่กลางถนนให้เราเลือกซื้ออะแล้วมันจะแถมลายมาด้วย เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถแต่งอะไรได้แล้วก็รถมันประมาณไหน อย่างแรกที่ผมรู้สึกเลยครับคือมันดูคันใหญ่มาก มันดูเป็น SUV มาก มาเดี๋ยวเรามาเริ่ม modify กันดีกว่า Albany Cavalcade นะ อย่างแรกเลยก็คือ สามารถปรับไอตัวคุมล้อได้นะครับ ซึ่งผมจะเปิดไว้ มันจะเป็นสีหนึ่งแล้วกันนะครับ จะได้เป็นสีเดียวตัวรถไปโอเค ใส่เกาะ ใส่เบรก เงินจะพอไหมวะเนี่ย Engine อัพเป็นเวล4นะ มีของแต่งข้างในไม่ค่อยอะไรมาก โอ้ดูท่อหน่อย อุ้ย ท่อ6เลยเหรอ ผมว่าเอาแบบเหลี่ยมๆที่มันมีมาก็โอเคแล้วนะ นี่เป็นข้างๆนะครับ ไม่ได้ดูแตกต่างก็ไม่ต้องเปลี่ยนละ ผมอยากได้โลโก้ไว้เว้ย เดี๋ยวผมหาที่มีโลโก้ ตัวแพงสุดไปเลย แปลเป็น standard นะ แล้วก็ เขียนเป็นสีคีนอน layout ก็ใส่ไป ปรับ สีอาจจะเป็นสีฟ้านะครับ ไม่ก็สีชมพู ใส่ไปก่อน มาดูลายกันดีกว่าครับ นี่ โอ้โห ทับขาวทับดำ ผมชอบเนี้ยแหละ เป็นคาโมเทค มิลเลอร์นะ ติดไปด้วย ตัวแรกดีกว่าวะ ตัวแรกดีกว่า ทะเบียนผมจะใช้เป็นของไอ้โค้กบวกสไปซ์นะสักอันหนึ่งเอาเป็นสีแดงนี่กัน โอเค มาดูสีซิถ้าเราเปลี่ยนจะได้ประมาณไหน ผมว่าเดิมๆมันก็สวยแล้วนะฮะ ทำเงาหน่อยก็แล้วกัน สว่างเลยคันนี้ สีหลังคามีแบกอะไรบ้าง โอ้โห อันนี้ยังแบก ผมจะโดนลิขสิทธิ์เพลงป่าวะแม่งเพลงในอู่แม่งเปิด อันนี้เป็นตะแกรงนะ สวยนะ ชอบว่ะ แกงดำแล้วกัน สปอยเลอร์มีอะไรบ้าง เอาให้มันตัดหน่อยดีไหม ตัดเป็นสปอยเลอร์ดำ ตัดเซนเซอร์โหลดต่ำสุดนะ เปลี่ยนเป็น Race Transmission นะ เทอร์โบใส่ด้วย ไปเหลือพวกล้อแล้ว ล้อนี่ผมว่าจะเป็น high-end นะ หรือไม่ก็เป็นแบบว่าไอ้ street หรือว่า tuner นะ ใส่ควันเป็นสีน้ำเงิน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองขับดู อ๋อ ผมว่าส่วนตัวคิดว่ามันเป็นรถที่เร็วกว่ารถใหญ่ทั่วไปนิดหน่อย แบบ ถึงมันจะดูช้านะ แต่มันก็เร็วกว่าไอ้พวกแบบ Albany ที่มัน เป็นรถล่าท้าผีอ่ะ ไอ้คันที่ผมเคยทำคลิปอ่ะ หรือไอ้ Frankenstein อะไรเงี้ย เพราะมันไม่ใช่คลาสสปอร์ตไงทุกคน ได้เร่งได้แค่นี้แหละครับ การควบคุมได้เพราะมันอาจจะเพราะมันช้าด้วย ถ้าเกิดใครชอบสะสมแล้วก็ดูการแต่งแล้วถูกใจอาจจะแบบทำสวยกับผมนะ อันนี้ผมก็อยากใช้ลายที่มันแถมมาจากตอนซื้อไง ก็เลยได้มาประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่จนถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็รบกวนกด Subscribe แล้วก็ดรอปปุ่มไลค์ไว้ให้หน่อยครับผม สวัสดีครับ